สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับผมนายพัมเจ้าเก่า หลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้เรื่องที่มีความน่ากลัวระดับ 5 เต็ม 5 บ้าง ได้เลย พี่พัมจัดให้ครับ <laughs> สำหรับเรื่องราวความรักของชายหญิงคู่หนึ่ง และแมลง ชายหญิงคู่หนึ่งเป็นแฟนกัน หลังจากคบกันมาระยะหนึ่ง ฝ่ายหญิงก็เลยชวนฝ่ายชายมาเที่ยวที่ห้อง พอเข้ามาในห้องหญิงสาว ชายหนุ่มก็ได้พบว่า ห้องนี้มีแมลงต่างๆมากมายที่หญิงสาวเลี้ยงไว้ มันสร้างความประหลาดใจให้ชายหนุ่มเล็กน้อย ว่าทำไมผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบเธอถึงเลี้ยงแมลงเอาไว้เต็มห้องแบบนี้ ชายหนุ่มก็เลยเดาว่า เธอน่าจะชอบแมลงมาก แต่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลย ก็เลยลองถามไปว่า ในบรรดาแมลงที่เธอเลี้ยงอ่ะ เธอชอบตัวไหนที่สุดล่ะ เธอเลยตอบไปว่า ตั๊กแตนยังไงล่ะ เธอเล่าต่อว่า ตั๊กแตนตำข้าวตัวผู้น่ะยอมสละกายตัวเองให้ตัวเมียจับกินเป็นอาหารในขณะผสมพันธุ์ เพื่อเป็นสารอาหารให้ตัวเมียและลูกที่จะเกิดมาได้เติบโตอย่างแข็งแรง ฟังแล้วช่างเป็นการเสียสละเพื่อความรักจริงๆนะชายหนุ่มตอบ ฮึ่มถ้าคบกันสักวันแล้วก็ฉันจะจับเธอกินนะ หญิงสาวพูดทีเล่นทีจริง ฮ่าฮ่าถ้าเป็นแบบนั้นจริง ฉันจะจับเธอกินก่อนเลยอ่ะ ชายหนุ่มตอบหยิกแกมหยอกไป แล้วเวลาก็เดินผ่านไป วันหนึ่ง ชายหนุ่มได้แวะมาหาหญิงสาวแบบไม่บอก ก็หวังจะเอาของฝากมาให้กินแบบเซอร์ไพรส์ แต่พอเข้ามาในห้องก็พบแต่ความว่างเปล่า เอ๊ะ เธอไปไหนนะ หรือจะออกไปหาอะไรกิน ชายหนุ่มคิด ว่าไงคะที่รัก พอสิ้นเสียงเอ่ยแสนหวาน หญิงสาวที่ซุ่มอยู่ข้างหลังก็เข้ามา พร้อมรัดคอชายหนุ่ม และเอาเล็บแหลมคมจ่อคอเขา ลักษณะท่าทางของเธอเหมือนตั๊กแตนทำให้ชายหนุ่มตกใจ แหม อันนี้เล่นพลางตัวเป็นตั๊กแตนเหรอ ชายหนุ่มพูดติดตลกเพื่อแก้บรรยากาศที่ดูแปลกๆชอบกล หญิงสาวยิ้ม และไม่ได้ตอบอะไร ว่าแต่เย็นนี้มีอะไรกินแล้วหรือยังครับ ผมเอาของกินมาฝากน่ะ หญิงสาวไม่ตอบในทันที แต่เลียริมฝีปาก ก่อนจะเอ่ยปากออกมา <laughs> เธอรู้ไหม ว่าตั๊กแตนน่ะเป็นสัตว์ล่าเหยื่อ ดังนั้นมันจะไม่กินของที่มีคนมาป้อนให้หรอกนะ แล้วก็ฉันมีอะไรจะบอก ฉันอยากได้เด็ก เธอทำให้ฉันได้ไหม ชายหนุ่มงุนงงกับท่าทีที่แปลกไปของแฟนสาว แต่ก็ได้แค่ตอบไปว่า ได้สิครับ ผมก็ต้องการเหมือนกัน <laughs> สิ้นคำตกลง หญิงสาวผลักชายหนุ่มลงพื้นทันทีอะทำอะไรน่ะ อย่ากัดผมแบบนั้นสิครับ เฮ้ยอะไรเนี่ย เจ็บนะ นักวิจัยกล่าวว่า มีผู้ตั้งสมมติฐานกับการที่ตั๊กแตนตัวเมียกินตัวผู้ในการผสมพันธุ์เอาไว้2อย่างด้วยกัน อย่างหนึ่งอาจเป็นได้ว่า ตัวผู้ยอมเสียเลือดเนื้อของตัวเอง เพื่อให้ได้มีโอกาสผสมพันธุ์ และคงไว้ซึ่งพันธุกรรมของตน และอีกอย่างหนึ่ง อาจเป็นได้ว่า เป็นการสละเลือดเนื้อตนเองของตัวผู้ปรนเปรอตัวเมียด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้ลูกที่จะเกิดมา ได้เติบโตแข็งแรงต่อไป ขอบคุณเธอมากๆไม่ต้องห่วงนะ ลูกของพวกเรา จะต้องแข็งแรงแน่นอน <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวชวนสยองที่มีความน่ากลัวระดับเต็ม5เต็มคาราเบลเลยไหมล่ะ อย่าเก็บไปฝันร้ายล่ะ <laughs> และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องขายหัวเราะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราสำหรับคืนนี้ Good night ครับ